ไซอยู่ไหนนะไซอยู่ไหนนะ
หมอตายชั้นสอง
ไซอยู่นู่นไซอยู่นู่นกำลังเดินไปกำลังเดินไป
หมอตายก็ดีแล้วจะได้ฮิวกันได้ ไม่โดนหัวอีกแล้ว
ตายสอง ตายสาม
Stop standing.
หมดควาย
Neutralized. Mission successful.
ไอ้เหี้ย ตายหนึ่งตายสองตายสาม ยกไม่เก็บ defuse เลย
อวยพรให้ผมด้วยจ้า
แย่แย่แย่
สู้ทหาร
อ้า
โอเคเราเริ่มต้นไทย
โอ้คนเหี้ยเลยสัส
10 seconds to insertion.
ตีในหยงกวนตีน
5 seconds left.
โดน
ผมไม่ทำอะไรเลย
ยืนขวางโก
Bomb located by Op 4.
ไอ้เหี้ยแฮดอีกไลน์หนึ่งอยู่ไหนวะ ว้ายมึงใครเนี่ยเอ็กไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยไม่วิ่งดุยๆไปเลยกูว่าตกใจดิกูจะวิ่งกูปิดแฮด
พี่ปิดเพลงหน่อย <laughs> มันโคตรมันเลยเพลงอ่ะ
เก็บไว้ก่อน
Last stop standing.
ไปสอง
Op 4 eliminated. Mission successful.
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวมึง
แตกสอง
รอแป๊บนึง
ทำมารู้ที่เข้าไปแล้วโดนแสบคอตายไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นมีบอลสองตัว ซิลเวอร์สามตัว
แม่หาห้องโคตรไว
มันกลางวันแล้วล่ะ กลางคืนน่ะหาไม่เจอเลย เกมเชียเนี่ย
ไม่ต้องแบนแล้ว
ไม่ต้องแบนหรอกไอ้เหี้ย
อยากเล่นสวนสนุกอ่ะ
จะเล่นนะ
ได้เลยแบนตัวสนุก
ไอ้เหี้ย อ้า โอ้โหดัน
User near a bomb. Destroy.
เออเออ มาแล้วพี่มันจะโถมเข้ามาพี่ ต่อยทีนึง
แม่ง
You're mine, Pagliasso.
มันต้องอยู่แหละ ทะลุแม่ง
Op 4 last stop standing.
ว่าไป
Located the defuser. Destroy it.
Defusing แม่งเลย
Op 4 has possession of a defused bomb. Mission failed.
เหี้ยไม่เป็นตอนบลฟองพูดแข่งเรนโบว์
ขึ้นตีอยู่ไหนห้องเรียนอะ
ไม่อยู่แล้ว
ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะ
ไปแล้ว
โดนสแกน
ตายเกตตายหลังแหก
อุ้ยอุ้ยตกใจพี่ตกใจพี่
เฮ้ยทอนอยู่ใน site ทอนอยู่ใน site A site B เคลียร์แล้วเข้าแผ่นได้ ทอนตายทอนตาย ทัน plant B เลย plant B เลย plant B เลย บล็อกตาย
Last operator.
โอ้
อะไร
Defuser is active. Protected at all costs.
ใต้ตีนใต้ตีนระเบิดใต้ตีน เอ้าอยู่นี่เฮีย <laughs> อะไรวะน่ะดู เนี่ยเสียงบึ้มกูนึกว่าระเบิดใต้ตีนนี่ <laughs> เพื่อน ไปแล้ว
ผมไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
เชี่ยโคตรเฟี้ยว เฟี้ยวง้อขอไปทีอ้าวขอไม่พัง เฮ้ยขอดีดีดี <laughs> ขอไม่เอ้ย โอ้ลุ้นทั้งคนเล่นคนดูเลยเหี้ย
พี่มันลอยข้ามหน้าผมไปเลย วิ่งไม่ทัน
ลุ้นทั้งคนเล่นคนดูเลยคนดูก็ร้องไอ้สัตว์
รูอะไรวะน่ะ เหี้ยแม่งปืนโผล่มาบึ้ม
คอตาย
You must recover the defuser.
ใครยิงอะไรวะ
ก็มันตาย
ดูกล้องให้หน่อยดิ
เมื่อกี้มีคนอยู่ toilet
ทอยเล็ตปะ
ใช่ใช่
ตัวจริงอธิบาย
Four last operators.
ตายเขาเรียกตาย อีกตัวอยู่หลังกู
นักล่าค่าหัวยังเป็นชื่อของเขานะแต่เองเอาโหน่ารักเลยเฮีย
เออ เพิ่งเห็นคอนเทนต์กูยังเพื่อน
ฮะ
เห็นแล้วแหละกูว่าคอนเทนต์กูเพื่อนกูเห็นหมดแล้วแหละในโรงเรียน
อะไรวะ
ทำ TikTok มันทำ TikTok
ทำคลิปลง TikTok ไอ้เหี้ย โดนเพื่อนมาทำ TikTok แม่งเลิกกับแฟน แม่ง เล่นผ่านฉลุหมดยกเว้นหลบกระสุนปืน
ใช้เวลาอยู่หลายวันกว่าจะหาพวกอัปเดตไอ้ดาวตันเจอ
โอ้
Execute nearby enemy deal some headshot without even aiming โอ้ยิง headshot ได้โดยที่ไม่ต้องเล็งอย่างนั้นเลย
โอ้
โอ้โห
กดและกด Q ค้างไว้กด Q ค้างไว้จะเป็นการแบบเอาค่าการ slow ทั้งหมดแลกกับการที่มันจะสามารถ headshot ศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องเล็งตัวเนี่ยตั้งแล้วกด Q ค้าง Q ค้าง
ทำไมมันบอกตีหนึ่ง
เออนี่มันล็อกเลยเออโอ้โห
อ๋อเมื่อกี้มันดาราอะไรต่อรี่
เป็นกูดึงไม่กลับ
มา
ไม่เอาลูกสอง
อันนี้นี่คือกูเมาอ่ะ
มึงเมา
ไม่เหลือเฮียอะไรอ่ะ
ยัง
เฮีย
มึงโหดจังอ่ะ
แปลกๆเจ็ดแม่
มึงโหดจังอ่ะช้างจะเหลือเฮียเลย
ไอ้เหี้ยมึงก็ถูกแขนมึงฟังเสียงมันแล้วมันบอกว่าที่กูเมาเหรอไอ้เหี้ยแล้วเหลืออะไรอ่ะ
ตกใจ
ไอ้
กูงงว่ามันก็โหดเกิน
เป็นนามิยู
หมดคำจะพูดเลยว่า
เป็น
รอบนั้นมันก็
นามิยู
เมาแล้วก็มาบ่นในที่ตอนนั้นนั่งเล่นเกม
When I'm with you
Op 4 last stop standing.
เอ้ากูไม่ได้เอาสมบัตินี้
เอาละ midnight คาราโอเกะมา
เออ
คาราโอเกะตอนเที่ยงคืน
เชี่ยช้างก็โลกมันหมุนไวปะวะ
อืม
Op 4 eliminated. Mission successful.
ถ้ามึงดูดนิดเดียวอ่ะมันจะเป็นผลดีเลยมันจะไม่หมุน
นิ่งๆฟอสนิ่งๆฟอสนิ่งๆฟอสนิ่งๆนิ่ง
แฮก
ฟอสจะเอาฮิวไหมเนี่ยกูเดินมาให้
โอ้ห้องโปรเจคเตอร์นั่นแหละพี่บนแฮดมี
ว่ามันน่าจะเข้ามาแล้วดูทรงละ
ถึงชั้นสอง
อยู่ไหมมีอยู่ปะเช็คอยู่ชั้นสามพี่อยู่ชั้นสาม
อยู่ไหมมีอยู่ไหม
มีดิมีดิก็โผล่หน้ามาสิ
15 seconds left.
โผล่โผล่มาโผล่มาเฮ้ยเดี๋ยว
Op 4, last
เอาฮิวไปคุณได้สินั้นเดี๋ยวนี้
5.
ดับมาแล้วดับมาแล้ว
Friendlies victorious.
เดี๋ยวเมื่อกี้เกิด
Hostiles eliminated.
ตรงไหนวะ
โอ้ยอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์บนหลังคาแบบหลังคาหลังคา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแอดมาบันไดแอดมาบันได โอ้โหหยก
เอ้ย ลากเมาส์ตามไม่ทัน
ไอ้เหี้ยโหเห็นชัดในช็อตเมื่อกี้ หัวแอดแม่งอยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ยเมาส์ไอ้หยกอยู่นี่ไอ้สัตว์ เหี้ยมาก อุ้ยเจ็บไหมล่ะมึง
ใครมันปลาแรงหนาวะ
อุ้ยเจ็บไหมล่ะโหเจ็บเจ็บน่าดู
One friendly operator remaining.
แพนอยู่แพนอยู่
สีฟ้า
ไม่เหลืออะไร
The bomb defuser has been successfully deployed.
เล ย
Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser.
ตบปิงเลย ถอยได้ไหม ระวังระวังอะไรนะ
Op 4, last operator standing.
โอเค on ping on ping
สวย
เหี้ยเป็นไปได้ไงวะ
เชี่ยพี่เอ็ดนะเนี่ย
เอ็ดว่า
โหตึงใส่เลยดึงใส่เลยเดี๋ยวดึง
Device
โอ้
ใส่เลย
located.
ย
Mission. Bomb located by Op 4.
โดนกูจะยึดตูดมึงไอ้สัตว์ มีเว้ยมีเว้ยมีคนเกิด tower เว้ย ผมค้างกล้องหมดละ
แมว
เฮ้ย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 มีไอ้นั่นด้วยอะไรวะไอ้แขกออนเทชั่นอะ
เอามารูพี่เอามารู
เอามาดูเอามาดู
แค่ไททัน
เฮ้ยไอ้เฮ้ยแม่งลงกูแม่งลงแขก มัน
แค่ออนไททัน
ก็
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
จะแปลกใจที่เขา ว่าโดนเข้า
ชิบหายแล้วก็โดนลงแขก
โดน
หยกโชว์อภินิหารดิ
พี่วันพี่
ไปหาอะไร07นะ
นี่ไงอภินิหารไหมล่ะ
มันเข้ามาแล้วห้องนอน
ไปเจาะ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  tower
เป็นไอ้นี่ไอ้อาลีบายไม่ใช่อาลีบายที่ไอ้สักออนเทชั่นอะสัตว์
ฟิวเหรอ
มันรู้
ฟิวอีกแล้ว
เอามาดูล้มอินเตอร์เก
ใช่
คิวตาย
4 last.
ตัวท้าย
แมปอยู่นี่แมปอยู่นี่เดี๋ยว
วู้ อยู่ไหน มึงโดนกูเย็ดตูดแน่ไอ้สัส
Friendlies victorious.
เออ
อ้าว
Hostiles eliminated.
10 seconds to go. 5 seconds to go. Op 4, last stop standing. Time limit expired.
ไอ้เหี้ยนี่ทำมีมอีกแล้ว
<laughs>